สินค้าด้านการเกษตรของบริษัท พียู เน็ตเวิร์ค
สินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเกษตรนะครับสำหรับพี่น้องที่ทำไร่ทำนาทำสวนปลูกผักปลูกอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นพืชพันธุ์นะครับ ก็สามารถใช้นะครับนี่ก็เรียกว่ากิ่งทอง
ประโยชน์ของกิ่งทองนาโนเอนไซม์ ป้องกันการโทรมของข้าวและพืชทุกชนิด พืชแตกยอดเพิ่มขึ้น เปิดตาดอกออกดอกดกขึ้น ลดการหลุดร่วงของดอกและผลอ่อน พืชเขียวเร็ว เขียวไว เขียวใบตั้ง มีธาตุอาหารที่จำเป็นต่อดอกและผลอ่อน อัตราการใช้กิ่งทอง นาข้าว ผสม 20-30 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตร ควรฉีดพ่นกิ่งทองนาโนเอนไซม์ทุกๆ 10 วันหรือ 15 วัน พืชผักสวนครัว ผสม 5-10 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตร ควรฉีดพ่นกิ่งทองนาโนเอนไซม์ทุกๆ 5 วันหรือ 7 วันต่อครั้ง
ต่อมาครับเป็นปุ๋ยนะครับ เป็นแร่ธาตุนะครับ แร่ธาตุเป็นแบบเม็ดนะครับ นี่เรียกว่าใบหยกนะครับ อันนี้กิ่งทองนี่ใบหยกก็คือแร่ธาตุ
คุณสมบัติเด่นของใบหยก ช่วยในการเจริญเติบโตของต้นพืช ทำให้ต้นพืชแข็งแรง ทนต่อโรค ช่วยปลดปล่อยธาตุอาหารที่ถูกตรึงไว้นาน เนื่องจากความเป็นกรดในดิน เพิ่มประสิทธิภาพปุ๋ยเคมีเสริมสร้างธาตุอาหารรอง เสริมให้พืช ทำให้ปุ๋ยเคมีออกฤทธิ์ทนนาน สามารถดูดซึมสารเคมีให้หมดไปจากดินได้ มีความเป็นด่างสูง และช่วยย่อยสลายแบคทีเรียและเชื้อราในดินได้ดี ช่วยทำให้พืชผักปลอดสารพิษและสารตกค้าง อัตราการใช้ใบหยก พืชผักสวนครัว ใช้ใบหยกกระสอบต่อพื้นที่ 1 ไร่ ใช้ร่วมกับปุ๋ยเคมีได้ทุกสูตร 10 กิโลกรัม ผสมใบหยก 1 กระสอบ วิธีใช้ หว่านรองพื้นแก้ไขปัญหาดินแน่น ดินเป็นกรด ปุ๋ยที่ใช้ผสมควรใช้ตรากระต่ายเรือใบ ปุ๋ยเต็มสูตรเท่านั้น